คนไทยเหมือนดาวจันทร์ก็คือชอบอะไรสบายสบายง่ายไม่เจอเจอเรื่องทุกข์ๆอะไรขอปัดไปก่อนขอไปเที่ยวขอไปกินเรื่องเครียดๆอ่ะจะพยายามไม่เอาก็คือลักษณะนิสัยของของดาวจันทร์ในดวงเมืองประเทศนี้ถ้าจะทำอะไรแบบการค้าขายได้ดิบได้ดีอะไรอ่ะมันจะต้องผูกกับขุนนางกับทหาร
อ๋อ อ่า ดวงเมืองที่พอผูกขึ้นมาคนไทยจะเป็นแบบนี้เมืองไทยจะมีลักษณะแบบนี้จะอะไรจะทำการค้าดีไม่ดีมันบ่งบอกได้ถึงถึงขนาดนั้นไหม
คือดวงเมืองเนี่ยประเทศไทยเอาพระอาทิตย์เป็นมหาอุด
อืม
กลุ่มลัคนาเนี่ย
ครับ
ก็มีจุดประสงค์อย่างหนึ่งคือจะให้ประชาชนเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าผูกติดอยู่กับสถาบันหลักของประเทศ
อืม อืม
รักบ้านรักเมือง
ครับ
และในขณะเดียวกันนะครับดาวของประชาชนจริงๆคือดาวจันทร์เนี่ยอยู่ในมุมเกษตร
อืม
<coughs> แปลว่าประชาชนก็จะมีความผูกพันอยู่เนืองๆกับสถาบันรวมถึงประเทศนี้ถ้าจะทำอะไรแบบเอ่อเขาเรียกว่าการค้าขายได้ดิบได้ดีอะไรอ่ะมันจะต้องผูกกับขุนนางกับทหารสังเกตนะครับดาวอังคารจะอยู่ในมุมการเงิน
อ๋อ อ่า อ๋อ
บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ใหญ่ๆจะต้องมีคนระดับหม่อมราชวงศ์
อ่า
มีคนระดับนายพลถือหุ้นอยู่ด้วยไม่งั้นบริษัทนั้นจะอยู่ไม่รอด
อ๋อ
ดวงเมืองมันกำหนดมาแบบนี้แล้วก็จริงๆคอยลองลองไปสถิติดูครับมันจะมีทุกทุกบริษัทเลยดังๆจะมีแบบนี้อยู่นี่คืออิทธิพลดวงเมืองที่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นกันทำไมประเทศไทยถึงเอ่อเขาเรียกว่าคนยังยังมีความเชื่อแบบเก่าๆยังยึดติดอยู่กับกรุงเทพทุกวันนี้
เออ ครับ
ที่เราย้ายเมืองหลวงไม่ได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะคนยังมองว่ายังยังให้ความสำคัญกรุงเทพเยอะก็เพราะดวงเมืองอันนี้แหละครับ เรายังไม่ได้ขยายความเจริญยังไม่ได้เพราะดวงเพราะดวงอันนี้ที่ต้องพูดตรงๆว่าเขาไม่ได้กะให้เรา
อ๋อ ครับ
ขยายแบบเป็นพวก urbanization
อืม
ขยายไปเมืองหลวงหลายหัวเมืองไม่ใช่แบบนั้นเขาต้องการให้กระจุกรวมส่วนกลางเป็น centralized
อ๋อนี่คือผูกมาแบบนี้เลย
ใช่ครับ
โอ
คือคือสมั้ยก่อนเขาเขาไม่ได้คิดอะไรมากต้องเข้าใจว่าบริบทสมัยนั้นคือเขามองว่าเมืองมันเล็ก
ครับ อืม
ศูนย์รวมการปกครองต้องอยู่ที่เดียวกันอยู่กับสถาบันกษัตริย์กับขุนนางแล้วก็ทหารสามสถาบันนี้เพราะฉะนั้น
อืม อืม
ดวงเมืองเนี่ยหลักๆดาวใหญ่ๆสามสถาบันนี้จะสำคัญที่สุดเขาก็วางไว้อย่างนี้ครับ ประชาชนคนไทยเป็นลักษณะเหมือนดาวจันทร์ก็คือชอบอะไรสบายสบายง่ายไม่เจอเจอเรื่องทุกข์ๆอะไรขอปัดไปก่อนขอไปเที่ยวขอไปกินเมืองไทยเราเด่นเรื่องสตรีทฟู้ดครับที่ท่องเที่ยวติดริมน้ำดีหมดเพราะดวงเมืองเป็นแบบนี้แต่ข้อเสียก็เลยกลายว่าคนไทยเป็นคนรักสบาย
อ๋อ อ่า
อาจจะแบบไม่ค่อยสนใจเรื่องการแบบการเมืองหรือค้าขายอะไรสักเท่าไหร่คือเรื่องเครียดๆจะพยายามไม่เอาก็คือลักษณะนิสัยของของดาวจันทร์ในดวงเมืองก็คือคนประชาชนคนไทยนั่นแหละส่วน มีดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ไอ้นี่ก็สำคัญเหมือนกันกลายเป็นว่าบางครั้งคนไทยเนี่ย
อืม
ชอบ พอเห็นใครคนอื่นได้ดีไม่ดีอาจจะมีมีอารมณ์ขี้ฉาอยากชิงดีชิงเด่นมันก็เลยไม่ได้ร่วมมือกันทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จครับ
ครับ
มันเป็นอิทธิพลของดวงเมืองก็เนี่ยตรงนี้ส่วนหนึ่ง